สวัสดีครับผมนะครับพี่น้องเกษตรกรนะครับพี่น้องผู้เลี้ยงควายของเขาทุกท่านนะครับผม
จ้า
นะครับมื้อนี้อยู่กับคอกควายน้องบีม
จ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
นะครับมื้อนี้นำมาฝากพี่น้องเฮาจากรายการครับ
มื้อนี้มี3ตัว3รายการกันเลยจ้า
นะครับมีมาให้เลือกของสวยๆงามๆนะครับสายพัฒนามื้อนี้มีอยู่3รายการครับพี่น้อง
แม่นจ้า จ้า
นะครับฝากที่ตั้งนะครับ
จ้าที่ตั้งเขาก็อยู่บ้านกันนวลจ้าอำเภอซ้ำสูงจังหวัดขอนแก่นจ้า
เบอร์โทรครับ
เบอร์โทร 082-679-1523 จ้าเบอร์นี้ก็สามารถ add ไลน์สอบถามกันได้เลยจ้า
นะครับเหมือนเดิมเช่นเคยเนาะครับผม
แม่นจ้า
นะครับสอบถามรายละเอียดหรือว่าพี่น้องอยากเข้ามาเบิ้งตัวจริงก็มาเลือกมาเบิ้งได้อยู่หน้าคอกได้
แม่นจ้า
นะครับผมบัดนี้พามาเบิ้งนะครับพี่น้องกับรายการที่แรกเลยครับแม่นี่ นะครับสวยๆเลยครับตัวนี้รายละเอียดเพิ่นนะครับ
รายละเอียดแม่นี่เป็นลูกสาวของพ่อเก้าเจริญจ้ะแม่เพิ่นนี่เป็นสายเพชรอุดรจ้ะ
โอ้ครับพี่น้องเบิ้งเลยครับได้ทั้งแม่ทั้งพ่อมาเต็มเลยตัวนี้
จ้ะ
รวมครบจบในที่เดียว
แม่นจ้ะ
นะครับพี่น้องเบิ้งครับได้ความหนาความลึก นะครับความอ้างแต่น้อยเลยตัวนี้
จ้ะ
นะครับผมตอนนี้เพิ่นได้อายุหลายเป็นไดครับ
อายุ15เดือนนี่นะจ้ะเป็นสาวน้อยฟันน้ำนมจ้ะ
นะครับ15เดือนนึงครับพี่น้อง
แม่นจ้ะอายุ15เดือน
นะครับแต่ว่าต้นโตนี่มาเด่นเลยครับตัวนี้
แม่นจ้ะเจ้าเนื้อเจ้าหนังมาทางแม่จ้ะ
นะครับ สูงหลายเป็นไดแล้วครับ
แม่นี่เพิ่นสูงอยู่ที่134บวกลบจ้ะ
134
จ้ะ
ครับพี่น้องความสูงก็มาดีเลยแล้วก็ความ นะครับได้ความหนาแต่น้อยครับ
แม่นจ้ะ
ควายตัวจังซี่เป็นตะเลี่ยงครับเพิ่นว่าควาย
นางมาซาใหญ่จ้ะ
นะครับควายดูกใหญ่นะครับตัวจังซี่ครับพี่น้องนั่งนาซาใหญ่เลี้ยงง่ายกินง่าย
จ้ะ แม่นจ้ะ
นะครับให้เบิ่งทั้งหน้าทั้งตาเพิ่นครับพี่น้องหน้าตาอัตลักษณ์หน้าเขาถือว่าเป็นควายใหญ่เลยเนาะครับนี่
แม่นจ้ะ
นะครับพี่น้องเบิ่งแข้งขากระดูกเนื้อหนังครับพี่น้องก็เบิ่งเอาเลยนะครับตัวนี้นะครับแบ่งพี่น้องเข้าไปหลายเป็นไดครับนี่
ตัวนี้เปิดไว้ 49,000 บาทจ้ะ
49,000 บาท
แม่นจ้ะ
โอ้ครับพี่น้องเอาราคาแบ่งปันเลยครับมื้อนี้ นะครับต่อรองได้อีกบ่ครับ
ต่อรองได้อีกจ้ะ
นะครับพี่น้องปรับเบิ้งเอาเลยครับผมนะครับมาเบิ้งทั้งหน้าทั้งตาครับพี่น้องอัตลักษณ์หน้าตาสวยเลย ถือว่าเป็นควายผิวดีสีดอกเล้าเลยเนาะครับ
แม่นจ้ะตาแต้มแก้มจำบักไงหมดจ้ะ
หัวกระบาลใหญ่ครับพี่น้องนะครับหูใหญ่ใบตองสาดอ่องคอตาแต้มชัดเจนเนาะครับ
จ้ะ
เอิกมะพร้าวใหญ่ๆเลยครับตัวนี้ นะครับแข้งขากระดูกมาดีเลยนะครับ
จ้ะ
พี่น้องให้เบิ้งรอบๆลำโตเพิ่น นะครับพี่น้องเบิ้งเอาเลยนะครับผมบั้นท้ายหางสวยๆนะครับพี่น้องพิจารณาเอาครับผมนะครับพี่น้องมากระโทรมาต่อรองกันได้
แม่นจ้ะ
นะครับเดี๋ยวจุ่งยางสู้พี่น้องครับเบิ้งจากน้อย นะครับตัวนี้
หู้จ้ะพี่น้องหู้เชื่องดี
เป็นควายแม่สาวน้อยฟันน้ำนม
แม่นจ้ะ
นะครับทายาทของพอ
เก้าเจริญจ้ะ
เก้าเจริญนะครับ พี่น้องเบิ้งเอาเลยครับ ลักษณะท่าทางเพิ่นครับพี่น้อง ตัวนี้ รับรองว่าอนาคตบ่ธรรมดาครับ
แม่นจ้ะ
พี่น้องเอาไปเลี้ยงไปใหญ่หาค่าเงินแน่นอนตัวนี้
จ้ะ
นะครับ ผมลูกสาวเก้าเจริญได้15 เดือน
จ้ะ
ส่วนสูง134เนาะครับ
แม่นจ้ะเปิดไว้49,000 บาทเท่านั้นจ้ะ
แม่เพิ่นนี่เป็นสายเพชรอุดร
จ้ะ
นะครับสูงหลายเป็นได้ก็ครับแม่เพิ่นเนี่ย
แม่เพิ่นสูง145จ้ะ
นะครับ พี่น้องกับเบิ้งเอาเลยครับ ประกอบการตัดสินใจพี่น้องเฮานะครับ ผมตัวนี้สวยๆงามๆนะครับ
จ้ะ
ผิวงามๆนะครับ ผู้ใดกำลังหาหนังหนาๆสีผิวดีๆ แบบนี้ นะครับ พี่น้องในราคา
49,000 บาทจ้ะราคานี่ก็ลดได้คือเก่าจ้ะต่อรองกันได้คือเก่าจ้ะ
นะครับ แล้วจุงมาเบิ้งทางหน้าเพิ่นอีกเล็กน้อยนะครับ ผม49,000นึงเด้อครับ พี่น้องคันมากะต่อเอา
แม่นจ้ะ
นะครับ จัดส่งให้ฮอดหน้าคอกคือเก่าครับพี่น้องเบิ้งเอาทั้งหน้านี่ทั้งหนาครับ
จ้ะ
ผม <laughs> นะครับงามเพิ่นงามโตเนาะครับพี่น้องหาแบบนี้อยู่นะครับมักน้ำกันกับต่อร้องกันได้นะครับสวยๆงามเลย
จ้ะ
นะครับเข้าไปเบิ้งกับรายการที่2ครับ
จ้ะ
ครับพี่น้องเข้ามาเบิ้งกันนะครับ รายการที่2นะครับ ตัวนี้
จ้ะ
รายละเอียดเพิ่นนะครับ
รายละเอียดเป็นสาวน้อยจ้ะสาวน้อยอายุ17 เดือน
นะครับ ตัวนี้นะครับ
แม่จะเป็นลูกสาวของพ่อสร้างอุดรนะจ๊ะ
แม่สาวทายาทสร้างอุดร
แม่จ้ะ
นะครับ ยังฟันน้ำนมอยู่นะครับ ตัวนี้
แม่จ้ะ
นะครับ ได้เรื่องโค้งสร้างส่วนสูงมาทั้งพอเลยครับ ตัวนี้
จ้ะ
สูงไรปันไดแล้วครับตอนนี้
ส่วนสูงอยู่ที่136บวกลบจ้ะ
136ครับพี่น้องเบิ้งเลยครับต้นโตลำคิงเพิ่นนะครับ
จ้ะ
พี่น้อง ตัวนี้ได้สูงได้ยาว
แม่จ้ะ
นะครับ พี่น้องอัตลักษณ์หน้าตามาเด่นเลยครับ ผม
จ้ะ
พันธุกรรมนะครับทรงต่อของพอสร้างอุดร
แม่จ้ะ
นะครับ ตัวนี้ผู้ใดกำลังหานะครับ พี่น้องแม่สาวนะครับลำโตลำคิงยาวๆสูงๆนะครับ ตัวนี้สวยๆแบบนี้แบ่งพี่น้องเข้าไว้หลายปันไดครับ
ตัวนี้เปิดไว้39,000 บาทจ้ะ
39,000 บาท
แม่จ้ะ
นะครับ พี่น้องราคาแบ่งปันพี่ปันน้องเข้าไปเลี้ยงน้ำกันเลยครับผม
จ้ะ
นะครับ มาเบิ้งทั้งหน้าทั้งตาเพิ่นนะครับ พี่น้องอัตลักษณ์สวยนะครับหน้าตางามๆเนาะครับ
แม่นจ้ะราคาก็ลดได้ต่อรองกันได้คือเก่าจ้ะ
นะครับพี่น้อง เบิ้งครับผมหน้าตาของเขานะครับหน้าทางหลังคมได้ตัวนี้ ของคอชัดเจนเอิกมักเผานะครับ
จ้ะ
พี่น้องแข้งขากระดูกเล็บเท้า
แม่นจ้ะ
ครับพี่น้องเบิ้งเอาเลยว่ามีตำหนิไส้เนาะครับ
แม่นจ้ะบ่มีตำหนิจ้ะรับประกันตำหนิ
นะครับ พี่น้องหูเป็นตะเลี่ยง นะครับ เบิ้งทั้งท้ายทั้งหางเพิ่น นะครับ ได้สูงยาว นะครับตัวนี้ครับพี่น้องเบิ้งครับท้ายหนังนะครับ
แม่นจ้ะ
พี่น้องเอาไปบำรุงใส่เนื้อใส่หนังจักหน้อย
แม่นจ้ะ
อนาคตสดใสแน่นอนครับเดี๋ยวจูงยางสู้พี่น้องเบิ้งจักหน้อยนะครับ
ผู้ใดอยากยกไปเอาเป็นคู่ก็ได้เด้อจ้ะราคาก็มีราคาพิเศษให้คือเก่าจ้ะ
นะครับ มีราคาพิเศษแน่นอนครับพี่น้องจัดส่งให้ฮอดหน้าคอคือเก่า
แม่นจ้ะ
นะครับ พี่น้องยุคไก่ยุคไก่ก็โทรมาคุยกัน
จ้ะ
นะครับ พี่น้องเบิ้งเลยครับ ผม สวยๆนะครับแม่สาวน้อยลูกพ่อสร้างอุดร17 เดือน
แม่จ้ะ
นะครับส่วนสูงอยู่
136บวกลบจ้ะ
136บวกลบครับพี่น้องนะครับหูเป็นตะเลี่ยงครับพี่น้องควายเลี้ยงมาแบบธรรมชาติครับพี่น้อง
แม่จ้ะกินหญ้ากินเฟียงคือเก่าจ้ะ
นะครับในราคาเปิดไว้
39,000 บาทจ้ะ
นะครับ39,000เท่านั้นเด้อครับพี่น้อง
แม่จ้ะ
ต่อรองเอา
แม่จ้ะ
นะครับราคาพอต่อพอเลี้ยงครับพี่น้อง
จ้ะ
นะครับปันพี่ปันน้องเข้าไปเลี้ยงน้ำกัน
แม่จ้ะ
นะครับผู้ใดมากะจัดส่งให้นอดหนาคอคือเก่า
แม่จ้ะ
นะครับพี่น้องราคาพี่น้องขึ้นอยู่กับพี่น้องคือเก่าครับผม
จ้ะ
เปิดไปซื้อครับ39,000มองขายรถได้ นะครับคือเก่าเหมือนเดิมนะครับ
จ้ะ
นะครับสวยๆงามๆครับพี่น้อง นะครับเข้าไปเบิ้งกับรายการที่3ครับ
จ้ะ
ครับพี่น้องเข้ามาเบิ้งนะครับกันต่อเลยกับรายการที่
จ้ะ
3นะครับตัวนี้เอารายละเอียดเพิ่นนะครับ
รายละเอียดตัวนี้เป็นลูกซ้ายของพอท้องสุกนะจ้ะ
นะครับหมูเด้งหน่อยเลยครับตัวนี้
จ้ะ
นะครับพี่น้องเบิ้งครับเนื้อหนังเพิ่นให้เบิ้งนะครับจุดเด่นๆเพิ่นเลยนะครับนี่
แม่จ้ะเนื้อหนังมังสามารถเต็มจ้ะ
เจ้าเนื้อเจ้าหนัง
แม่จ้ะ
พ้นเขากระดูกเขายังกลมๆอยู่ครับพี่น้อง
จ้ะ
นะครับอายุรายเป็นไงครับ
อายุได้14 เดือนจ้ะ
14 เดือน
แม่จ้ะ14 เดือน
โอ้ครับผมเบิ้งเลยครับต้นโตลำคิงมาดีเลยทายาทของพอท้องสุก
แม่จ้ะ
สูงรายเป็นไงแล้วครับ
ตอนนี้เพิ่นสูงอยู่ที่135บวกลบจ้ะ
135 นะครับ
แม่จ้ะ
พี่น้องเบิ้งเลย นะครับเนื้อหนังนี่มาก้อนเลยครับควายตัวนี้ นะครับเพิ่นว่าควายหลวมๆจังซี่แหละครับเพิ่นสิใหญ่ไปหน้า
แม่จ้ะ
นะครับพี่น้องก็ลองเอาไปพัฒนาคุ้มฝูงหรือว่าตัวนี้เอาครับเอาไปรับจ้างน้ำบ้านบ่ขี้ไร่เลย
แม่จ้ะ
นะครับอนาคตพอพันธุ์นะครับพี่น้อง
จ้ะหู้เชื่องดีนะจ้ะแม่ควายตัวนี้
นะครับ กินยากินเฟียงเก่งๆนะครับที่สำคัญกระดูกแข้งขา
แม่จ้ะ
นะครับพี่น้องเบิ้งโค้งสร้างก็ได้นะครับพิจารณาเอาได้ครับพี่น้อง
จ้ะ
นะครับตัวนี้เปิดไว้จักบาทครับ
เปิดไว้45,000 บาทเท่านั้นจ้ะ
45,000 บาท
แม่จ้ะเจ้าหมูเด้ง
นะครับพี่น้อง
บ่เด้งจะซื้อได้จ้ะเปิดมะพร้าวก็เด้งเด้งเลยจ้ะนี่
เบิ่งเอาครับพี่น้องราคานี่เปิดไว้ 45,000 บาทเท่านั้น
จ้ะ
นะครับพี่น้องมีเงินเท่าใดมีงบเท่าใด นะครับคุยกันได้คือเก่านะครับผม
แม่จ้ะ
นะครับผมเบิ่งเอาครับพี่น้อง สวยๆนะครับพี่น้องโอ้จักว่าเสียงอย่างนี้ครับผม <laughs> ทั้งคำครับพี่น้องทั้งเกี้ยวเข่าทั้งเสียงเด็กน้อยนะครับผมนะครับพี่น้องว่าชัดเจนบางไหนจังโทรมาสอบถามเพิ่มเติม
แม่จ้ะ
นะครับพี่น้อง
ตัวนี้นี่มีเอกสารครบแล้วจ้ะลูกซ้ายของพอท้องสุก
เบิ่ง ใบเกิดครบเลย
แม่จ้ะสูง135บวกลบอายุ14 เดือน
แม่เพิ่นเลยครับผม
แม่เพิ่นเป็นสายเพชรอุดรสูง150จ้ะแม่นี่
โอ้ครับผม นะครับพี่น้องแม่กับ150อยู่ว่าธรรมดา
แม่จ้ะ
นะครับผลงานการจ่ายลูกครับพี่น้องเบิ้งเอาเลย จูงยางทุกพี่น้องเขาเบิ้งจากน้อยนะครับเบิ้งล้ำข่างนะครับแล้วก็ท้ายเพิ่น นะครับพี่น้องสวยๆงามๆเลยครับพี่น้อง นะครับบ่ได้มีตำหนิไส้เนาะครับ
มันมีตำหนิจ้ะรับประกันตำหนิให้เลยจ้ะ
นะครับพี่น้องเดี๋ยวมาเบิ้งหางแบบชัดๆเพิ่นตัวนี้มาเด่นในเรื่องหางคือกันครับพี่น้อง
จ้ะ
พุ่มหางพัวหางเลิกดี นะครับพี่น้องบ้านไทยนะครับเนื้อหนังพี่น้องเอาไปตื้มเอาเลย
จ้ะ
ตัวนี้ว่าธรรมดาครับลูกไซส์ท้องสูง14 เดือน
แม่นจ้ะ
สูง135
สูง135อายุ14 เดือน
นะครับเปิดไว้
เปิดไว้ 45,000 บาทจ้ะกำลังเป็นบ่าวแล้วจ้ะพี่น้อง
ไว้กำลังหัดดม
แม่น
นะครับผม ไว้กำลังดมกลิ่นแรงครับพี่น้องเพิ่งเอา นะครับรอๆครับอนาคตพ่อพันธุ์นะครับพี่น้องจับต้องได้คือเก้าครับ
จ้ะเอาไปจับสัตว์น้ำคอกน้ำ
เท่าใดโทรมาคุยกันรถครับผม
จ้ะ
นะครับมีหม่องรถหม่องว่าหม่องส่งฮอดหนาคอกคือเก้า
แม่นจ้ะ
นะครับมื้อนี้คอกควายน้องบีมเฮามีมาฝากซ้ำนี้เนาะครับ
จ้ะ
นะครับขอบคุณ FC ทุกท่านเหมือนเดิมครับผู้มายามหนาคอกก็มี
แม่นจ้ะ
พี่น้องเกี่ยวเขาแล้วก็หาควายไปเลี้ยงครับ
แม่นจ้ะ
ราคากำลังดีช่วงนี้ นะครับมื้อนี้ก็ฝากพี่น้องไว้ซ้ำนี้เนาะครับ ขอบคุณทุกท่าน FC ทุกคนสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า